สวัสดีครับ จะมาแนะนำการตั้งค่าบางอย่างใน เกม ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะฮะ โดยการใช้โปรแกรม NICKS CM ศูนย์หนึ่งสอง Patcher อันนี้ของผมของผมเป็นเวอร์ชัน สองจุดสองศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันที่น่าจะเก่านิดนึงนะฮะ ปัจจุบันน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้แล้วนะครับ อ่า เป็นการตั้งค่าโดยส่วนตัวนะฮะ จริงๆแล้วการตั้งค่าโดยการใช้โปรแกรม NICKS Patcher เนี่ย ต้องออกจากเกมก่อนนะฮะ ตั้งค่าโดยการเล่นเกมไม่ได้นะครับผม ตั้งค่าตั้งค่าในการเล่นเกมระหว่างเล่นเกมไม่ได้นะครับ ต้องออกจากเกมก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเลือก browse นะฮะ แล้วก็ไปเลือกนี่นะฮะ ซี เอ็ม ศูนย์ สอง ในอ่า พื้นที่ที่เราลงเกมไว้นะฮะ ถึงจะตั้งค่าแล้วก็ apply แล้วก็จะมีผลนะครับ ตอนนี้ ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าบางอย่างนะครับ บางส่วน ไม่ได้แนะนำหมดนะฮะ อ่า แนะนำเฉพาะที่ผมเล่นแบบ ไม่ไม่ทำให้เสียรูปเกม อ่า เขาเรียกว่าไม่ทำให้เกมหมดสนุกเกินไปนะฮะ ก็คือหนึ่งเลยนะฮะ จะเพิ่ม นี่นะฮะ ค่าพลังนะฮะ ตัวเลขค่าพลังนี่ฮะ ตอนนี้เป็นสีเหลืองนะฮะ ผมจะเปลี่ยนสีพลังนะฮะ ก็คือมันจะไล่สี step ไปนะก็คือ จะมีสีแดง สีส้ม สีเหลืองอะไรประมาณนี้นะฮะ มันจะดูมีมิติขึ้นแล้วก็ดูง่ายขึ้นนะฮะ ถ้า original เลยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใช้โปรแกรมแก้ก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับผม สองก็คือ จะ ให้เห็นนักเตะ อ่า นักเตะเขาเรียกเป็น star ของทีมนะสามตัวนะฮะ มันจะขึ้นขึ้นดอกจันนักเตะตัวนั้นๆฮะ ตอนนี้ในทีมมันมองไม่เห็นนะฮะ แต่ถ้าไปดูทีมอื่นเนี่ย จะเห็นนะฮะ นี่ฮะ อย่างแกเรตแบลลี่นะฮะ เอาไปอย่างเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะมีสามตัวนะฮะ ให้เห็นนะฮะ อ่า นี่นะฮะ รอนนี่ยอนเซนนะฮะสามตัวนะฮะมันจะมีดอกจันขึ้นตรงชื่อนักเตะนะฮะ แต่ตอนนี้ในทีมอ่ะมันไม่เห็นนะฮะ ผมจะทำให้เห็นขึ้นมานะครับผม อ่ะสองแล้วนะฮะสามก็คือจะเพิ่ม อ่า จะเพิ่มตัวสำรองให้เป็นเจ็ดคนนะฮะ ให้เป็นเจ็ดคน อ่า ในเกมลีกนะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูในเกมลีกนะฮะ นี่นะฮะ เกมลีกมัน เปลี่ยนได้แค่ อ่า ลง ลงได้แค่ห้า sub นะฮะ ห้า sub name นะฮะ ก็คือลงรายชื่อได้ ห้าตัวนะสำรองนะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเจ็ด ตัวนะฮะ อ่า เป็นลำดับที่สามนะครับผม อ่า อะไรอีกนะ น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ที่เหลือก็แล้วแต่ท่านนะฮะว่าจะเพิ่มเติมอะไรนะฮะ แต่ในคลิปนี้ก็จะเปลี่ยนแค่สามอย่างนะ เปลี่ยนแค่ สีค่าพลัง เพิ่ม ให้เห็นว่าในทีมเราเนี่ยมีนักเตะที่เป็นสตาร์ของทีมเนี่ยสามตัวแรกคือใคร อ่า ซึ่งสตาร์แต่ละแต่ละครั้งแต่ละรอบแต่ละ แต่ละช่วงเวลาที่เราเล่นเนี่ย มันจะเปลี่ยนนะฮะ มันไม่ได้เป็นสามสตาร์ตัวเดิมยาวๆนะ มันถ้าตัวไหนแบบเด่นดังขึ้นมาเล่นเก่งขึ้นมามีชื่อเสียงลงข่าวบ่อยๆ มันก็เปลี่ยนสตาร์เป็นตัวนั้นนะครับผม อ่า แล้วก็สามก็เพิ่ม อ่าผู้เล่นสำรองเป็นจากห้าเป็นเจ็ดนะฮะสามอย่างเท่านั้นนะฮะ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมออกจากเกมก่อนนะครับผม อ่ะ เซฟปุ๊บปุ๊บ อ่า พอออกจากเกมแล้ว ให้มาเข้าโปรแกรม NICKS PATCHER นะนี่ NICKS PATCHER นี่หาได้จากไหน หาได้จากใน Google ได้เลยนะครับผม หรือว่าในเว็บไซต์ อ่า ซี เอ็ม chapman ศูนย์ ศูนย์ สอง ดอท เน็ต นะฮะ ในนั้นจะมี อ่า อะไรต่างๆมากมายแจกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ แต่ต้องสมัคร user ก่อนนะครับผม อ่า เลือก browse นะฮะ แล้วเลือก ซี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับผม อ่า มันจะขึ้นมาแล้ว อ่า Game Speed เป็นคูณสี่เหมือนเดิมนะฮะ เป็นคูณสี่เหมือนเดิม แล้วก็ Game Start Start Year ไม่ไม่ไม่เป็นสองยี่สิบสามนะ เป็น อ่า ปกตินะฮะ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนมันก็ change change start change start year นะฮะ แต่แนะนำว่าอย่าเปลี่ยนนะฮะ ถ้าท่านเล่นตัว original นะฮะ แต่ถ้าเล่น Data Update ก็ ก็แล้วแต่เปลี่ยนได้นะฮะ อ่ะ มาดูฮะ อันนี้พอเข้ามาในเนี้ย ไอใน ในนี้ Patcher ของผมเนี่ย มันติ๊กถูกให้หลายอย่างเลยนะฮะ ติ๊กถูกให้หลายอย่างเลยนะฮะ ซึ่งผมไม่เอานะฮะ ซึ่งผมไม่เอา ซึ่งผมไม่เอานะฮะ ผมจะเอาออกหมดเลยนะครับ เพราะผมไม่อยาก ไม่อยากทำให้มันดูง่ายขึ้นเกินไป <laughs> อ่า ไม่อยากทำให้ดูง่ายขึ้นเกินไปนะ แค่แบบพอหอมปากหอมคอนะ เปลี่ยนพอหอมปากหอมคอนะฮะ อ่า อันแรกเลยนะฮะ นี่นะครับ enable นะฮะ color attribute นะ ก็คือเปลี่ยนสีค่าพลังนะฮะ ในตัวเลขนะฮะ นี่แหละอันนี้เลยนะครับผม อ่า อันที่สองก็คือ enable seven substitute นะฮะ ตัวสำรองเจ็ดตัวนะ จากห้าตัวนะฮะนี่อันที่สองนะฮะ อันที่สามคือ show star players นะฮะ ก็คือโชว์ดาวเด่นของทีมเราเองนะสามตัวแรกในช่วงเวลานั้นๆที่เราเล่นเนี่ยเป็นใครนะ แค่นี้นะครับผม ผมเลือกแค่นี้นะครับ อ่า หรือท่านจะอยากเห็นค่าพลังซ่อนเร้น ที่อ่า original ปกติ ไม่มีนะฮะ ก็เพิ่ม show hide attribute นะฮะ มันจะเห็นค่าพลังที่ อ่า ไม่ ไม่ได้โชว์ใน อ่าเวอร์ชันปกตินะฮะ แต่ผมไม่เอานะ ผมไม่อยากเห็นนะ <laughs> อยากเห็นแค่นี้เองนะฮะ ให้เป็นลุ้นเอานะ อ่า จริงๆมันจะมีอันหนึ่งนะ ผมจะแก้ไขอะไรนะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมขอนึกก่อน อ่า main energy for แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้นะฮะ จริงๆมันจะมี อ่า ตัวไหนนะ apply ก่อนแล้วกัน <laughs> นึกไม่ออก apply ก่อน อ่า พอ apply มันจะทำการแก้ไขฮะ สักครู่นะ พอแก้ไขสักครู่ เสร็จแล้วปุ๊บ อ่า ปุ๊บ อ่า patch successfully นะฮะ สมบูรณ์แบบนะฮะ กด โอเคไปนะฮะ อ่า อีกอันนึงนี่ผม ผมจำไม่ได้ว่าผมแก้ไขอะไรนะฮะ อ๋อ แก้ไข ไอ แก้ไขโก โกเหนียวนะ <laughs> แก้ไขโกเหนียวนะ ทำให้ สมจริงหน่อยนะ ยิงง่ายขึ้นนะ แต่ Patcher ของผมอันนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีนะฮะ หาไม่มีนะฮะ เดี๋ยวไล่ดู ทีละอันเลยนะฮะ Work Permit อ่า Show hide view enable your potential update name transfer window อ่า restrict player tactic attack any high non อ่าไม่มีนะฮะ ไม่มี ก็ประมาณนี้นะฮะ จริงๆ ถ้าเป็นเวอร์ชั่น อื่นนะฮะ ของโปรแกรมนี้นะฮะ มันจะมีแก้ไขโกเหนียวนะ <laughs> แก้ไขโกเหนียวได้นะครับผม ก็คือยิงไงก็ไม่เข้านะ ก็ไปแก้ไขไปเลยนะ ให้มันยิงง่ายขึ้นนะ ให้มัน รู้สึกเล่นแล้วรู้สึกสบายใจนะ ไม่ได้หัวร้อนเกินไปนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันอื่นก็ลองไปศึกษาดูว่าไปลองไปเปลี่ยนดูนะ ผมไม่แนะนำเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ <laughs> ก็สามอันพอนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค หวังว่าจะไม่ยากเกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เข้าเกมใหม่เลยนะฮะ อ่ะ ผมไปแก้ไขอะไรผิดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูหน่อยนะ ผมน่าจะแก้ไขอะไรผิดทำให้เกมเข้าไม่ได้ อ่า นี่ อันนี้ผมไปแก้ไขอันนี้ Change Screen Resolution นะฮะ ขยาย ขยายหน้าจอนะ ไม่เอานะ ผิดนะฮะ เดี๋ยว อ่ะ เราเข้าใหม่นะฮะ อ่ะ เข้าไม่ได้นะ ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไปแก้ไขแล้วเข้าไม่ได้นะ น่าจะต้อง ต้องไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวผมไปแคร็กเกมก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เกมที่ผมมีนะ อ่า แม่ พอไปแก้แล้ว เล่นไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะ copy ก่อนนะครับ มีตัวแคร็กอยู่นะ เล่นไม่ได้นะ ดูซิว่าจะเล่นได้ไหมนะ ถ้าเล่นไม่ได้นี่หงอยเลยนะ <laughs> แหม ก็แนะนำว่าอย่าไปแก้ไขอะไรเยอะนะฮะ เพราะยิ่งแก้ไขเยอะก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะเล่นไม่ได้นะ อ่า แคร็กแล้วนะฮะ เดี๋ยว ลองดูนะครับ อ่า เข้าเล่นได้นะ อ่า ถ้าท่านไม่มีตัวแคร็ก เดี๋ยวติดต่อมานะ <laughs> เดี๋ยวผมจะโหลดเข้าไอ้ Google Drive ให้นะฮะ ตัวแคร็กสามตัวเมื่อกี้เนี้ยนะฮะ นี่นะ วิธีการแก้ไข พอไปแก้ไขนู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วเกมทะลึ่งเล่นไม่ได้นะ เพราะเกมงงนะ ไปแก้ไขอะไรผมเนี่ย ผมงงอ่านค่าไม่ได้ ก็เอาตัวแคร็กไปวางเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสร้างเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสามอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอเกมสร้างสักครู่นะ ไม่น่าจะนานนะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะฮะ หรือว่ากดคลิกเลื่อนไปเลยนะฮะ ให้ไปถึงตอนที่เข้าเกมแล้วนะครับผม ช่วงเวลานี้ก็ปล่อย dead air ไปนะ <laughs> เงียบๆไปนะครับผมใกล้แล้วครับ create shot list แล้วฮะ ใกล้แล้ว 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 ป้าบเข้าให้นะฮะ อ่าอาร์เซนอลเหมือนเดิมแหละ <laughs> ครับเข้ามาเดี๋ยวไปดูนะว่าจะเป็นไงนะ ตอนนี้ ไม่มีการ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ ต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับพอแคร็กเสร็จแล้ว ค่า คืนมา <laughs> ค่าคืนมานะครับคืนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แม่ ต้องแคร็กก่อนแล้วกันนะฮะแคร็กก่อนแล้วก็ไปแก้ไขใหม่แม่ยาวเลยทีนี้ยาวเลย อ่ะดูกันต่อนะฮะ พอมีปัญหาก็ต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวดู เมื่อกี้นี้มี NICKS PATCHER ของผมนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่าอ่า คนละตัวนะฮะ Patcher อันนี้คนละตัวนะครับ สังเกตอันนี้นะฮะนี่นะฮะที่ผมบอกว่าแก้ไขผู้รักษาประตูเหนียวนะครับนี่ Fix Super Keeper Beta เวอร์ชันสองฮะนี่อันนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งแปด นะ สองจุดหนึ่งแปด เมื่อกี้ สองจุดสองศูนย์ นะแหมเวอร์ชันเก่ามีนะฮะแต่เวอร์ชันใหม่ไม่มีนะฮะ อ่าใช้เวอร์ชันนี้ก็ได้นะครับอ่ะเปลี่ยน color เปลี่ยนอ่าผู้เล่นเจ็ดตัว โชว์ดาวเด่นสามตัวแล้วก็ แก้ไข ผู้รักษาประตูเหนียวนะฮะ ก็ apply ไปเลยนะฮะอ้าวจบแล้วเสร็จเลยนะฮะ อ่าแสดงว่าผมต้องใช้เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งแปด นะฮะเวอร์ชัน สองจุดสองศูนย์ ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะ อ่า ยาวเลยทีนี้แม่ รอสร้างเกมอีกหน่อยนะฮะ โอ้โห นี่นะก็ไปลองหาดูนะ NICKS PATCHER ก็เป็น สองจุดหนึ่งแปด แล้วกันเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งแปด เมื่อกี้อันแรก สองจุดสองศูนย์ ไม่ได้นะฮะ มีปัญหานิดหน่อยนะก็ต้องแก้ไขด้วยการใช้ ไฟล์ crack นะไปวางทับเกมนะฮะ ก็ย้ำอีกทีค่ะถ้ามีปัญหาอย่างผมเนี่ยลองติดต่อมานะฮะใต้ คอมเมนต์ของ YouTube นะฮะ เดี๋ยวผมจะ พยายามหาเวลาอัปโหลด ไฟล์ไว้ให้ใน Google Drive นะฮะ อาร์เซนอลเหมือนเดิมครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะมียังไง อ่ะนี่นะขึ้นแล้วนะฮะ สไตล์ของทีมนะฮะโรแบร์ต ปิแลนนะฮะเทียรี่องลีไอ้ตัวหนึ่งใครล่ะ แพทริกเวลานี่ฮะจะเป็น อ่าอะไร ดอกจันนะฮะดอกจันขึ้นที่ตัว ตัวผู้เล่นนะฮะอ่าแก้ไขได้นะ อันที่สองคือ สีค่าพลังครับไปดูนะฮะนี่นะ สีค่าพลังเปลี่ยนแล้วนะฮะก็ตัวเลขน้อยๆก็จะเป็นสีเทานะฮะไล่เรียงขึ้นมาก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะฮะน่าจะประมาณตัวเลขห้าถึงสิบเอ็ด หกถึงสิบเอ็ดหรือเปล่าแล้วก็สิบสอง สิบสอง สามสิบสี่อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสีเหลืองออกส้มๆหน่อยนะฮะแล้วก็จะไปส้มเลยแล้วก็จะไปแดงเลยนะฮะแต่ถ้าท่านเปิดค่าพลังซ่อนเร้นเนี่ยตัวเลขมันจะเกินยี่สิบนะฮะไปถึงสี่สิบอะไรเป็นนู่นเลยนะฮะตัวสีพลังก็จะเปลี่ยนนะเป็นสีเขียวสีอ่าสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ผมไม่ชอบนะฮะชอบแค่นี้นะฮะอ่าอีกอันนึงคือผู้เล่นเจ็ดตัว เดี๋ยวดูนะฮะพรีเมียร์พรีเมียร์อ่านี่ฮะเจ็ด sub เจ็ด sub name นะฮะลงผู้เล่นได้เจ็ดตัวแล้วนะฮะแสดงว่าแก้ไขได้นะครับผมโดยการใช้ NICKS PATCHER เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งแปด นะอ่าย้ำเลยนะครับ สองจุดหนึ่งแปด เวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันอื่นไม่แน่ใจนะอ่าเวอร์ชันแรกที่ผมมีเวอร์ชัน สองจุดสองศูนย์ เมื่อกี้นี้อันแรกเลยไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับแล้วก็ สองจุดสองจุดหนึ่งแปด เนี่ยอ่าแก้ไขผู้รักษาประตูเหนียวด้วยนะฮะให้ให้ไม่เหนียวนะหมายถึงแก้แก้ไขผู้รักษาประตูคู่แข่งนะให้ให้ไม่เหนียวนะประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองทำดูนะครับลองไปหาโหลด NICKS PATCHER มาแก้ไขดูนะครับส่วนแก้ไขส่วนอื่นๆก็ยังไม่ได้แนะนำนะฮะเอาแค่นี้นะฮะนี่ก็ยืดยาวนะเพราะว่ามีการ error นิดหน่อยนะก็เลยทำให้คลิปยืดยาวไปนะครับผมก็รอบหน้าจะมีอะไรแนะนำมาให้ได้ชมให้ได้ฟังกันอีกก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับฝากแนะนำเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ